เอาอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็วอยู่เร็วเร็ว อยู่ไหม นั่นแหละนั่นแหละ
ก็สวัสดีครับพี่ๆนะๆที่ทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งครับผมพบกันที่แพตกปลาสีฟ้าแพสองนะครับวันนี้ จริงๆผมมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแต่เมื่อคืนก็คือลงปลาม้าทิ้งไว้สามคันแล้วก็ตีตะกร้อทิ้งทิ้งไว้เพราะว่าผักตบค่อนข้างจะเยอะฮะเมื่อคืนก็ตก นั่งคุยกับประตูมากันสองคนถึงแค่เที่ยงคืนนะฮะสู้ไม่ไหวครับเงียบมากเมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาก็เริ่มลงคันตอนเจ็ดโมงครึ่งนะฮะเริ่มลงคันเจ็ดโมงครึ่งครับหกคันแล้วก็ตีปลามาเจ็ดฟุตสองคันครับผม ก็ประมาณนี้ฮะทั้งหมดก็รวมกันแปดคันนะฮะ ก็ที่นี่มีลูกกุ้งก้ามกรามขายนะฮะตัวละห้าบาทแต่ลูกกุ้งก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะฮะที่แพสีฟ้านะฮะ ก็โอเคครับตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะฮะ จะมีแต้มหรือจะกินแห้วฮะผมว่า <laughs> อย่างเมื่อคืนก็เงียบเลยฮะได้ปลาหางแดงตัวสองตัวนะครับผม ก็โอเคครับผมรอติดตามผลงานฮะว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ
เอาแต้มแรก
กินอย่างแรงเลย แต้มแรกครับแต้มแรกตอนเช้าฮะไซ <laughs> ยอดเลยครับไซเล็กมาก โอเคฮะมันหมานครับแต้มแรกครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็วอยู่เร็วเร็ว อยู่ไหม
โอ้โหปลาตะเพียน โอ้ <laughs> มันกินกุ้ง โอ้โห
ตก
นี่ครับ
ตกปลาม้า
ใส่กุ้งใส่กุ้งก้ามกรามไว้ ตะขอสองขอนะฮะตกปลาม้ามันกินตอนแรกผมวัดไม่ทันเลยไม่กินโอ้โหกินดีใจมากเลยว่าปลาม้าครับ ตะเพียนไซส์แบบ นี่เลยใหญ่กว่ามือผมอีก ดู
อ่ะโอเค
ดูนะ นี่ครับ ใหญ่มากครับตะเพียน โอ้โหแม่ดีใจจริงๆหรือว่าปลาม้าเอ้ามันหมานครับนะนะเพิ่งลงได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับผม แม่หรือว่าจะมาม้าจะมาเล่นเราซะแล้วเนี่ยสองขอฮะดูเนี่ย เนี่ยตะขอสองขอนะครับตกปลาม้าครับเนี่ยนี่ขอหนึ่ง ตะเพียนมากินเฉยเลยฮะหางแดงตัวเบอเริ่มเลยครับโอเคครับผม
ไม้ไม้มันร่วง
ตะเพียนรุ่นจิ๋วฮะ ดึง ดึงไม่รู้เลยครับ มันเล็กมากครับ ดึงปุ๊บปุ๊บดึงไม่แรงครับ หางแดงอยู่ครับผม ไซส์มินิครับผม
ไปทำปลาส้มมั้ง ที่สาม
สามเนี่ยนะ
อืม
โอ้ให้มันอันนั้นสักหน่อยแม่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหใช่ใช่
มันนี่อยู่ อ๋อ
โอ้ปลาด้วย โอ้ มาเลยครับ
<laughs> ปลาทู
โอ้โหปลาทูครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ ใส่ทอดกรอบครับผม พันสองป่ะ
สามสิ
เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห
โอ้ยอย่าบรรยายเลย <laughs> มันสามารถทำให้ ตะกั่วห้าสิบกรัมสั่นได้ครับผมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ผมให้ดู
มันคือปลาอะไรอ่ะ
สักวาด เท่านิ้วก้อยผมเนี่ย ยอดเลยว่ะ
ปลาคันเราดีด้วยเปล่า
นะปล่อยไปครับนะเล็กมากครับเนี่ย กำลังกินกันเล็กครับ
เกือบร่วง
คันนี้เดียวกับล่วง แต่พอดีไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับ ใสสวยเลย ก็สวัสดีครับพี่ๆนานา ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบแล้วนะครับ ผมก็เริ่มลงคัน เป็นจริงเป็นจังก็อยู่ที่เจ็ดโมงครึ่งนะครับก็ผ่านไปรวมๆสี่ชั่วโมงแล้ว เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งสิบโมง ประมาณเกือบสิบชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงแล้วครับ ก็มีแต้มเล็กๆนะฮะมีปลา ตะเพียนหางแดงไซส์ดีตัวหนึ่งแล้วก็กระมังแล้วน้องก็เป็นหางแดงไซส์เล็กๆนะครับ ก็บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายตอนเอาปลาขึ้นด้วยนะครับเพราะไซส์มันเล็กมากครับ เดี๋ยวไว้ตอนเที่ยงๆให้ตู่ทอดกินกับส้มตำนะ ดีไหม
พ่อ
ฮะ
อ่ะ
ทอดกินส้มตำนะ ก็เมื่อกี้ ไปวัดปลาครับปลามันกินไม่แรงครับผมว่าน่าจะเป็นตะเพียนหางแดง นั่งไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่ากลางคืนนี่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมา เล่นปลา ปลาหนังปลาเก็ดนะว่าจะเล่นปลาม้าอย่างเดียวเมื่อคืนก็ลงปลาม้าสามคันก็เงียบครับตีตะกร้อเล่นๆไปผักตบเยอะฮะเมื่อคืนฮะ ก็โอเคครับผมไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วกันครับ เงียบมากๆก็อาจจะไม่ถึงห้าโมงเย็นนะอาจจะดูก่อน โอเคครับผม <laughs>
ติดติดติดหรือเปล่า เห็นป่ะล่ะ ตั้งนานแล้วอ่ะไม่ยอมมาขึ้น
ตั้งนานแล้วครับ ดีอยู่ กินดีอยู่ฮะ ตะเพียนครับ มันเรียกว่าสว่านนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
โอเค เอานี่ครับ ปลาหางแดงนะฮะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองตัวฮะ อ่า เดี๋ยวทอดกินอ่ะ ตำ ตำถั่วตอนเที่ยงนะครับผม ปลาเงียบมากเลยฮะตอนนี้ ประตูค้างแล้ว ตั้งไว้ก่อน นี่ เป็นแพ มีกระทะใส่น้ำมันแล้วนะครับ เตรียมตัวทอดครับ อ่า เป็นไง
เดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อนเช็คน้ำมันก่อน
ทอดปลา
<laughs> เช็คน้ำมันก่อน
ไงรอให้รอให้น้ำมันร้อนกันนะ โอเค นะพายเรือ นู่นมากันเยอะเลยครับ เป็นหมู่คณะครับ เป็นสิบ แพสามครับ น้ำมันร้อนแล้วนะฮะ อ่ะ ประตูพร้อมยังเอ้า
ระวังระวังจะกระเด็น
ลุย นี่ เป็นไง เป็นไง ทอดปลาหางแดง ตะเพียนหางแดงครับ กินกับตำถั่วตอนเที่ยงนะครับ เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะฮะ ตะเพียนหางแดง อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามตอนทอดเสร็จแล้วนะครับ
เพราะว่าเพราะว่า
อืม สุดยอดเลยครับ ขึ้นจากแพมันลงกระทะเฉยเลยครับ ตะเพียนหางแดงครับผม กินมื้อเที่ยงนะฮะ กับตำถั่ว เดี๋ยวเราตำถั่วกิน กับทอดปลาตะเพียนหางแดง หรือปลาแหทองนะครับผม โอ้โห
เดี๋ยวทำไข่ดาวอีกคน
ยอด
ไข่ดาวคนละฟอง
อ่า เดี๋ยวไข่ดาวด้วยเนาะ จะเข้ากันเปล่าวะไข่ดาว
อ่ะ
<laughs> โอเคครับเนี่ยครับ โอ้โห แจ่มๆเลยครับ ทอดปลา อ่า เดี๋ยวเราเตรียมถั่วก่อน นี่ครับถั่ว เดี๋ยวผมตำเองครับถั่ว ตำถั่ว ปลาร้าครับ โอเคครับผม ก็นี่เราตำถั่วให้แตกก่อนนะครับ ตำถั่วให้แตกแล้วก็ค่อยใส่มะนาว เพราะว่า ตำถั่วนี่ไม่เหมือนตำมะละกอนะฮะ ถ้าตำมะละกอเราเอาเครื่องลงก่อนได้ แต่ถ้าตำถั่วต้องเอาถั่วให้ละเอียดก่อนนะครับ ก็มะนาวบีบ มะนาวบีบลงไปครับ ผมไม่ค่อยชอบเปรี้ยวนะฮะ เดี๋ยวใส่ไปสักหน่อยก่อน เพราะมะเขือเทศมันก็ได้ ความเปรี้ยวอยู่แล้ว กะทิลงไป มีเลยมากครับ ผงนัวครับ ใส่น้ำตาลนิดนึง อ่า อุ้ย ปลาร้าขวดครับ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเค็ม
ถั่วเยอะ ถั่วเยอะ ชิมก่อน อืมพอดีแล้ว พอดีแล้ว จบครับ เดี๋ยวใส่จานครับประตู ถ้วยนะใส่ถ้วยก็ได้ ตอนนี้ลงคันลำบากฮะต้องเอาคันทิ่มอย่างเดียวครับหัวคันทิ่มอย่างเดียว ผักตบมาเยอะเลยเนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ ตำถั่วนะครับ อ่าประประตูดูดิผักตบ ลงไม่ได้ มื้อเที่ยงฮะนี่ก็เป็นทอดปลา ตำถั่วนะครับ ไข่ดาว ยำขนมจีนฝีมือประตูข้าวกล้องนะครับแล้วก็ยำแหนมกับหมูยอนะฮะอันนี้ตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับ เหลือเมื่อคืนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะนะ อ่าวันนี้ปลาก็ค่อนข้างจะเงียบครับแทบจะไม่ไม่ได้ตัวนะครับ เราก็กินข้าวเที่ยงตอนนี้บ่ายโมงน่าจะบ่ายโมงตรงนะครับ กินข้าวเสร็จถ้าเงียบมากก็ จะขอตัวแล้วครับผม โอเคครับมาพักผ่อนครับนานาครับไปคิดอะไรมากครับผมแซ่บๆน้ำกันนะครับพี่ๆนานา ฝีมือเราเองครับอันนี้ก็ขึ้นมาจากแม่น้ำครับ ทอดปลาตะเพียนหางแดง ตำถั่ว โอเคครับเดี๋ยวขอรับประทานข้าวแซ่บๆน้ำกันก่อนครับผมแค่นี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ผมไม่ได้ลงคันแล้วนะครับเพราะว่าผักตบมาเยอะเลยฮะ ก็มีทิ้งทิ้งไว้ข้างแพฮะสองสามคันนะตีปลามา เงียบมากครับก็ เดี๋ยวจะให้ดูแต้มนะฮะอยู่ที่แพสีฟ้านะฮะแพสองนะครับผม ก็ยังเหมือนเดิมฮะโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะฮะก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย พี่ พี่เก้นะฮะน้าเก้นะฮะเจ้าของแพก็ มีโปรโมชั่นให้จันทร์ถึงศุกร์ก็คือคิดหัวละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ผมมาก็ประตูเมื่อคืนนี้ก็มาก็ทั้ง ค้างคืนหนึ่งแล้วก็ออก ห้าโมงเย็นของวันนี้ก็ นอนค้างคืนก็ทั้งหมดสี่ร้อยบาทนะฮะ สามร้อยเก้าสิบแปดบาทก็ตีไปสี่ร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับนะนะเดี๋ยวไม่ลงกันฮะคัน ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะฮะไม่ได้แต้มไม่เป็นไรครับผม โอเคครับ เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบนาทีแล้วครับผม ก็คง ไม่ตกต่อนะฮะเพราะว่า ผมดูแล้วมันเข้าได้ตัวยากครับ คุยประตูแล้วปลาไม่กินก็ไม่อยากจะฝืนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว คือขึ้นตลอดอะน้ำจะลงโอกาสลงลงนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อเดี๋ยวก็หยุดนิ่งอยู่ประมาณนี้ฮะน้ำช่วงนี้ แปรปรวนฮะอากาศแปรปรวนไม่น้ำไม่ไม่ลงเลยฮะมีแต่ขึ้นกับกับอยู่นิ่งๆเฉยๆนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวดูแต้มครับผม แต้มก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็มี นี่ครับ มีตะเพียน กระมังตะเพียนตัวใหญ่แล้วก็มังแต้มสองแต้มฮะตะเพียนแต้มหนึ่งก็ไซส์สวยครับผม ก็ประมาณนี้ฮะก็ยอมรับว่าได้แต้มน้อยฮะ สามตัวนี้ก็ไม่ปล่อยนะฮะทำกับข้าวไซส์ไซส์สวยฮะไปทอดฮะ โอเคครับผม ก็ใช้เวลาไป เมื่อเช้าเราเริ่มตกเป็นจริงเป็นจังก็โมงครึ่งนะฮะตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสี่สิบนาทีนะฮะก็ลองไล่เวลาดูครับประมาณ ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะฮะ แต่ลงเดี๋ยวก็ผักตบมาบ้าง อ่าเดี๋ยวก็น้ำลดบ้างน้ำขึ้นบ้างฮะแต่ส่วนมากน้ำจะขึ้นตลอดลดนิดนึงแล้วก็ขึ้นไม่ถึงสิบนาทีนะฮะ กับน้ำทะเลหนุนตลอดนะฮะช่วงนี้ ก็ผมเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยฮะนะนะพอดีจะปิดตัวตรงนู้นมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่า น้องๆเขาเปิดเพลงกันนะครับอาจจะมีลิขสิทธิ์ก็เลยมาปิดตัวตรงนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับวันนี้อาจจะได้แต้มน้อยนิดนึงนะฮะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องมือเก่าฟิชชิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมฮะกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งฮะคลิปใหม่ๆของมือเก่าฟิชชิ่งจะได้ไม่พลาดนะครับผม ก็โอกาสหน้าคงจะต้องมาใหม่นะฮะเพราะวันนี้ก็ไม่ถือว่าได้แต้มเลยครับช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาหรือแพหลายที่ก็อาจจะได้แต้มน้อยนะฮะเพราะน้ำทะเลหนุน เกือบทั้งวันนะฮะน้ำไม่ค่อยลงมีแต่น้ำขึ้นอย่างเดียวนะครับผมโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ